น่าทานเนาะนุ่งชายเราว่าบีบมะนาวก่อนนะโอ้ใช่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 นะเคนไทยอ่ะปลาต้องหูกับมะนาวปะนิดหนึ่งฝรั่งก็มะนาวคุณพี่อยากกินกิ่ดองของน้องทำเสียงงิ้วเงาต่างต่างโถ้ยอร่อยค่ะอิ่มมือนิ่มมือทางของหมักของดอนี่น้องแน่นอนมากจริงปลาเนื้อนุ่มมากอ่ะใช่เลยถูกต้องแฮปปี้อืแล้วก็เอ่อตัวซอสราดจะไม่ข้นมากเท่ากับข้าวหน้าปลาไหลแบบ ถ้าหน้าปลาไหลที่เราไปสั่งตามร้านนะคะแล้วปลาก็แบบสุกกําลังดีหนังก็กรอบๆทำก็ง่ายด้วยอ่ะใช่เนาะชีวิตมันดีอ่ะก็คือจริงๆคือทำซอสอย่างเดียวเองนะที่จะยากปลาเก็คือทอดปกติเองแล้วเดี๋ยวนี้ข้าวกล้องก็มีขายแบบถึงสำเร็จนะคะไม่ไม่ยากเลยอ่ะหมดแน่ๆหมดแน่ๆเวลาทานปลาแล้วรู้สึกสวยเนาะโอเคหมดเรื่องของกินของเรา นี่ดีกว่าตามสัญญาคนนี้ทำอะไรให้กินมอกค่ามอกค่ามันเป็นยังไงม็อกค่าซึ่งเป็นส่วนผสมระหว่างกาแฟกับช็อกโกแลตแล้วก็นมซึ่งหลายๆคนเนี่ยชอบกินมากเพราะว่าบางคนกินกาแฟอย่างเดียวใจสั่นนะคะอยากจะกินใช่ไม่พี่ก็รับน้องเห็นพี่ถามเราก็เลยตอบใช่คือมันมันจะเป็นกึ่งๆึ่ง เรื่องดื่มแบบหวานหวานหน่อยแต่ว่ามันก็คือกินแล้วยังสดชื่นจากกาแฟอยู<ะ>่นะคะแต่ว่าคราวนี้ประเด็นคือว่าถ้าช็อกโกแลตไม่อร่อยอมนมไม่สดจบนะมอค่ามันจะกลายเป็นมันหยุ่ยอะ มันไม่โอเคคราวนี้เนี่ยใครที่รักในกาแฟรักในมอคค่ากาแฟผสมกาแฟใส่นมต่างๆเครื่องนี้ทําได้เหมือนกันเลยตาม้านกะาแฟใหญ่เพราะว่าแรงดันของมัน15บาร์เท่าเครื่องใหญ่เครื่องที่ต้องสตีมเครื่องที่เป่าฟองนมนั่นแหละนั่นแหละอันนี้เท่ากันเลยแล้วก็สามารถสตีมนมได้เหมือนเหมือนกันเลยด้วยบวกกับดีไซน์แต่พี่ชอบเขาได้รางวัลแบบว่าเป็น red dot award มาซึ่งเทียบได้กับคุณน้องประหนึ่งหนูรับออสการ์อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้อะ ลองเลยดีกว่าอย่าชักช้ามอกหานะคะก็จะมี2แคปซูลด้วยกันเป็นแคปซูลของตัวกาแฟกับช็อกโกแลตแล้วก็นม,มใส่กาแฟก่อนหนอันนี้อันนี้เป็นเครื่องดื่มแบบร้อนนะฮะเปิดย่งเปิดย่าง รอสวินาทีเท่านั้นเห็นเครื่องแค่นี้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าภายในบรรจุแรงดันถึง15บาร์เท่ากับเครื่องทํากาแฟตามร้านกาแฟที่เป็นพรีเมียมคอฟฟี่ช็อปต่างๆกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ไม่ได้มีแต่แบบนี้เท่านั้นนะคะแบบนี้ที่อยู่ข้างๆใสน่นี้เรียกว่าเป็นรุ่นเซอร์โคลโลนะคะซึ่งมีสีแดงกับสีดําอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นเล็กกว่านี้ลงมาหน่อยก็คือว่าความดันข้างในเหมือนกันหมดทุกอย่างนะคะแต่ว่าจุน้ําน้อยกว่าเท่านั้นเองนั่นก็คือรุ่นเจนีโอนั่นเองค่ะ วิธีทำก็ง่ายนะคะแค่ดูระดับน้ําที่เราต้องใช้จากบนแคปซูลซึ่งจะมีบอกไว้นะคะอย่างอันนี้นะคะมอคค่าก็จะเป็น3ระดับด้วยกันเอนะคะก็อ่ะเขียวแล้วจะดึงนี่ใส่เข้าไปนี่แล้วก็เลื่อนให้ได้3ระดับตามที่บอกไว้นะคะข้างบนเลื่อน3 3แล้วจากนั้นก็ ้สีจะเป็นแบบเข้มข้นแล้วกลิ่นก็จะยังหอมอยู่เพราะว่าซิลมาแบบสดใหม่แน่นอนรับประกันได้ไม่มีใส่กระป๋องแล้วตั้งไว้หลังเชลเอาค่อยเอามาชงอันนี้ไม่มีนี่นะสีสวยมากเลยของคราวที่แล้วที่เราทําที่มันจะเป็นกาแฟลุ้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะคราวนี้มาเป็นแบบผสมแต่อันนั้นใส่นมก่อนใช่ไหมแม่จิ๊ที่แล้วใช่ใช่ใช่คราวนี้ก็มาถึงนมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอยู่ที่สามขีดเหมือนกันนะคะ เข้มข้นหอมมันเหมือนเดิมคราวที่แล้วเนี่ยใส่นมก่อนพอใส่กาแฟมันก็จะเป็นชั้นกาแฟอยู่้ากใช่ไหมแต่อันนี้คือใส่นมทีหลังเพื่อให้นมไปผสมกับกาแฟใช่แล้วค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นเสน่ห์ของมอคค่านั่นเองเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณพี่ลองชิมได้เลยค่ะโหยเร็วมากเลยอ่ะใช้เวลาในการทําแป๊บเดียวหอมปะล่ะหอมหอมกลิ่นกาแฟแล้วก็มีกลิ่นโกโก้กับนมด้วยอ่ะ อืม,ม,ม,มอืมอร่อยเหมือนไปซื้อตามไอ้พวกพรีเมียมคอฟฟี่ช็อปอะ่ะและตอนนี้นะคะแคปซูลสำหรับเครื่องทำกาแฟเนสกาแฟดอลเช่กูสโตนะคะมีอยู่4รส4แบบด้วยกันนะคะ,ะนั่นคือ, oka, อมอคค่าอย่างเมื่อสักครูน่นี้แล้วก็มีแคปปูชโนไอซ์นะคะเอสเปรสโซ่ so, แล้วก็มีแคปปูชโนที่แบบกินแบบร้อนนั่นเอง<ะ>ตอนนี้มีแค่4แบบ 4, แบบ4แคปซูลเท่านั้นแต่ว่าในอนาคตอันใกล้ ก็จะมีอื่นๆตามออกมาอีกมากมายเ่าตอนนี้เขาเ,เริ่มรอนชไปตามประเทศต่างๆแล้วมีกรีนที่มีไอซ์ทีนุ่นนี่เยอะอีกเพียบนะคะดังนั้นใครที่สนใจนะคะอยากจะยกร้านกาแฟแบบดีๆมีระดับเอามาไว้ที่บ้านก็สามารถติดต่อได้นะคะตามที่อยู่ตามเบอร์ที่เราให้ไว้ข้างล่างน,นี้นั่นเองค่ะค่ะนห่ะนะอ่าแล้วนี้ก็คือเรื่องของเรานะคะแต่ตอนนี้น้องๆจะมีเรื่องอะไรดีๆมาฝากเรากันอีกบ้างไปพบกับพ่อเธอกันค่ะ